ส่วนวันนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะช่วงเช้าก็ได้เกิดเหตุนะคะไฟไหม้บ้านพักหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านพักหรูค่ะอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งสาเหตุของเพลิงไหม้ก็เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านค่ะได้มีการจุดไฟไหว้พระแต่ปรากฏว่าได้เกิดลุกลามไปติดจนได้รับความเสียหายค่ะ โดยเวลา 8 นาฬิกาวันนี้นะคะเจ้าที่รับแจ้งว่าเหตุมีเพลิงไหม้บ้านทาวน์เฮาส์หรู2ชั้นในพื้นที่หมู่บ้านวังหงส์1ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นบ้านของนายสมพงษ์วีรพันธ์อายุ 65 ปี โดยหลังจากเข้าไปยังจุดเกิดเหตุนะคะซึ่งก็มีรถดับเพลิงจำนวน2คันค่ะแล้วก็รถฉีดโฟมของหน่วยกู้ภัยมิตรภาพสามัคคีท่องเสียเส้นตึงหาดใหญ่เข้าไปยังจุดเกิดเหตุภายในหมู่บ้านดังกล่าวซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นพบว่ามีควันไฟกำลังพวยพุ่งนะคะออกมาจากบริเวณหลังคาบ้านเจ้าที่รีบดับเพลิงบริเวณชั้น2โดยการใช้น้ำและก็ถังดับเพลิงฉีดสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้ทำให้ฝ้าเพดานค่ะบริเวณหลังคาร่วงลงมากองกับพื้นจากความร้อนที่ถูกเพลิงไหม้โดยเจ้าที่ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะก็สามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้ก่อนจะลุกลามไปทั้งหลัง ซึ่งจากการสอบถามทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากห้องพระที่เจ้าของบ้านได้มีการจุดเทียนไหว้พระทิ้งเอาไว้จนละลายติดกับฐานที่ตั้งจนเกิดไฟลุกไหม้ขณะเดียวกันภรรยานะคะของเจ้าของบ้านเพิ่งจะนึกขึ้นได้ค่ะจึงขึ้นไปดับเทียนแต่ก็พบว่ามีกลิ่นเหม็นไหม้จากบริเวณชั้น2ค่ะจึงรีบขึ้นไปดูที่ห้องพระปรากฏว่าเห็นควันไฟนะคะจึงได้รีบออกมาจากห้องก่อนจะมีเปลวไฟกำลังลุก แล้วก็มีการเรียกตะโกนนะคะขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านให้ช่วยกันดับไฟเจ้าที่จึงได้มีการเข้าควบคุมไฟเอาไว้ได้อย่างรวดเร็ว หลังจากเพลิงสงบนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักคอหงก็ได้มีการเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะจนทราบสาเหตุและก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัดไม่ได้รับความเสียหายนะคะหรือว่ากระทบต่อเพื่อนบ้านใกล้เคียงมากนักจึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของประกันภัยแล้วค่ะที่จะเข้าไปเคลียร์นะคะแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น